ในชีวิตของคนเรามีสิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง รถยนต์ หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือ ร่างกายของเราก็มีสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือภูมิคุ้มกันร่างกายค่ะ ที่จะช่วยปกป้องเราให้รอดพ้นจากเชื้อโรคที่มีอยู่รายล้อมรอบตัวมากมาย ยิ่งในยุคของโควิด -19 ครองโลกในตอนนี้นะคะ คุณคิดว่าการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายจำเป็นมากแค่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปพร้อมๆกับ Health Me Up เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับออยยานวีคุปตาเวทีและรายการสุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของความจำเป็นของร่างกายที่ต้องมีภูมิคุ้มกันกันค่ะ ไม่ต้องสืบเลยนะคะว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยมีความจำเป็นขนาดไหน เพราะสถานการณ์ในปัจจุบันที่มันมีแต่โควิด โควิด แล้วก็โควิด แบบนี้นะคะทำให้ทุกคนอยากให้ร่างกายของตัวเองมีภูมิคุ้มกันไวรัสนี้สักทีใช่ไหมล่ะคะ เพราะเห็นรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตรายวันแล้วเนี่ย โอ้ยใจคอเราไม่ค่อยดีเลยค่ะ แต่ว่าระหว่างที่เรายังต้องรอรับวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 กันอยู่นี้นะคะ เราต้องไม่ลืมที่จะรักษาระบบภูมิคุ้มกันเดิมที่ร่างกายของเรามีอยู่แล้วให้แข็งแรง เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะต่อสู้ในทุกสถานการณ์โรคที่จะเข้ามาค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกันกับภูมิคุ้มกันร่างกายกันสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าสิ่งนี้จำเป็นมากน้อยแค่ไหนต่อตัวเราค่ะ ถ้าสมมุติกันเล่นๆนะคะ ว่ารอบตัวเราเนี่ยคือสนามรบที่เต็มไปด้วยไวรัส แบคทีเรีย ฝุ่น PM 2.5 ทุกอย่างพร้อมที่จะเข้ามาทำร้ายตัวเรา ภูมิคุ้มกันร่างกายของเราก็ไม่ต่างอะไรกับกำแพงหรือปราการที่เป็นสิ่งก่อสร้างทางยุทธศาสตร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันตัวเราให้พ้นภัยอันตรายนี้ค่ะ ดังนั้นภูมิคุ้มกันร่างกายนะคะ จึงแทบจะกำหนดชีวิตเราได้เลยนะคะ เพราะใครที่มีภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงหรือภูมิคุ้มกันต่ำหากป่วยขึ้นมาก็จะมีอาการหนัก หรือรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ ซึ่งผิดกับผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงหรือภูมิคุ้มกันที่ปกติดีค่ะ กลไกตามธรรมชาติในร่างกายของเราได้สร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ติดตัวเรามาทุกคนอยู่แล้วนะคะ โดยมีเซลล์เม็ดเลือดขาวที่วิ่งวนอยู่ในกระแสเลือดของเราเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยต่อต้านและลดการแพร่กระจายและกำจัดเชื้อโรค และสิ่งที่การันตีว่าภูมิคุ้มกันร่างกายคือสิ่งที่จำเป็นมากกว่าที่คิด ก็คือเทรนด์อาหารสมุนไพรหรือซุปเปอร์ฟู้ดในปี 2021 นี้ที่ได้รับความสนใจอย่างสูงในการเข้ามาช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอีกทางหนึ่งค่ะ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานั้นมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่ 1 ภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิด โดยร่างกายของเราเป็นผู้สร้างขึ้นและติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดค่ะ เช่น ผิวหนัง แล้วก็เยื่อบุต่างๆ ซึ่งถือเป็นด่านแรกที่ป้องกันเชื้อโรค แล้วก็สิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ ประเภทที่ 2 ภูมิคุ้มกันแบบเจาะจง ซึ่งร่างกายของเราก็สร้างขึ้นมาเองอีกเช่นกันค่ะ แต่จะถูกสร้างหลังจากเกิดอาการเจ็บป่วยแล้ว ซึ่งจะเป็นภูมิคุ้มกันแค่ระยะเวลาหนึ่ง หรือตลอดชีวิตก็ขึ้นอยู่กับชนิดของโรค และก็ความสมบูรณ์ของร่างกายของแต่ละคนด้วยนะคะ และสุดท้ายประเภทที่ 3 คือภูมิคุ้มกันแบบรับมาจากภายนอกร่างกายไม่ได้เป็นผู้สร้างเองค่ะ เช่น เซรุ่มแก้พิษงู วัคซีนบาดทะยัก วัคซีนพิษสุนัขบ้า วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ หรือวัคซีนที่เป็นความหวังและทางรอดของเราทุกคนในขณะนี้ อย่างวัคซีนป้องกันโควิด -19 นั่นเองค่ะ ภูมิคุ้มกันร่างกายก็มีช่วงเวลาที่งองแงได้เหมือนกันนะ โดยเฉพาะคนในวัยหนุ่มสาวที่มองเรื่องการรักษาสุขภาพเป็นสิ่งไกลตัว ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคุณได้บ่อนทำลายภูมิคุ้มกันตัวเองไปแล้วตั้งมากมาย ด้วยวิถีชีวิตที่โลดโผนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายบ้างาน นอนน้อย เครียดเยอะ หรือจะเป็นสายปาร์ตี้ ดื่มหนัก สูบจัด หรือสายที่ฝังตัวเองอยู่กับร้านหมูกระทะชาบู แต่ก็ไม่ออกกำลังกาย ทุกสิ่งล้วนส่งผลให้กับภูมิคุ้มกันร่างกายให้ถดถอยนะคะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาค่ะ เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันร่างกายจึงไม่ได้ถูกผูกติดไว้กับอายุนะคะ แต่ว่าผกผันตามสุขภาพของแต่ละบุคคล ใครที่แข็งแรงกว่า แม้จะมีตัวเลขอายุที่สูงปี๊ดไปไกลแล้ว แต่ก็อาจจะมีภูมิคุ้มกันร่างกายที่เข้มแข็งมากกว่าคนที่อายุน้อยก็เป็นได้ค่ะ ทีนี้เรามาสำรวจ4สารอาหารที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรากันดีกว่าค่ะ กลุ่มที่ 1 โปรตีนจำพวกเนื้อสัตว์ไร้ไขมัน นมไขมันต่ำ อัลมอนด์ บรอกโคลี กลุ่มนี้จะช่วยสร้างแอนติบอดีที่จำเป็นต่อการป้องกันไวรัสและแบคทีเรียที่รุกล้ำเข้ามาในร่างกายค่ะ กลุ่มที่ 2 วิตามินและสารพฤกษเคมี กลุ่มนี้เน้นไปทางพืชผักผลไม้ โดยเฉพาะวิตามินซี ซึ่งเป็นตัวเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่สำคัญที่สุดนะคะ กลุ่มที่ 3 โปรและพรีไบโอติก เราต้องเติมจุลินทรีย์ให้ร่างกายด้วยนมเปรี้ยว โยเกิร์ต หรือกิมจิบ้างนะคะ จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของภูมิคุ้มกันร่างกายทำงานได้ดีค่ะ กลุ่มที่ 4 กรดไขมันโอเมก้า 3 จำพวกวอลนัท ถั่วลันเตา หรือปลาทะเลน้ำลึกจากต่างประเทศ ซึ่งจริงๆแล้วปลาไทยๆตามบ้านเราเนี่ย อย่างเช่นปลาทู ปลาช่อน ปลาสวาย ก็มีโอเมก้า 3 ไม่แพ้ปลาชาติใดในโลกเช่นกันค่ะ ลองหันมาทานกันได้นะคะ ไม่ว่าในอนาคตจะเป็นยังไง สิ่งที่อยากให้ทำก่อนในตอนนี้คือหันมาพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ถ้ารู้สึกตึงๆเครียดๆ ก็ลองปลูกต้นไม้ นั่งสมาธิดูบ้างค่ะ วิธีง่ายๆแค่นี้สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ชั เจนแล้วนะคะว่าภูมิคุ้มกันร่างกายมีความจำเป็นมากแค่ไหน อย่าใช้ชีวิตที่ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกแต่โรงพยาบาลกันเลยนะคะ หันมาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้กับตัวเองกันดีกว่าค่ะ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการมีสุขภาพแข็งแรงแล้วล่ะค่ะ เพราะเราเชื่อว่าสุขภาพดีมีค่ามากกว่าเงินทอง อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up กดติดตามกันต่อไปเลยค่ะ